นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งไม้นะครับผมที่ไม่แวะไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือไม้ระหว่างทุ่งนานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคันแทนานะครับที่มีน้ำท่วมขึ้นมานะครับ ไม้แบบนี้นะครับผมก็จะชอบมีปลาขึ้นมาดักตรงนี้นะครับ ก็จากการสังเกตนะครับผมจากที่ตีมาประจำนะก็คือมันจะเหลือช่องว่างตรงนี้เท่านั้นนะครับที่ปลาจะมารอดักนะครับ ที่เหลือก็ยังเป็นทุ่งนานะครับที่เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการมาเช็คหมายดูนะครับผมหลังจากที่ลองเช็คดูนะครับ ก็มีอาการปลาไล่อยู่นะครับผมแล้วก็มีคลื่นปลานะครับ ก็ลองตีอยู่สักพักนะครับผม จากนั้นก็ปรากฏว่ามีตัวมากัดนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูนะครับ
อื้อหือหลุดได้ไงวะ
หลังจากที่มีตัวกัดไปนะครับผมแล้วก็วัดไม่ติดนะครับผมจากนั้นก็ไม่มีอาการอีกเลยนะครับ คิดว่าปลาน่าจะตกใจหนีไปหมดแล้วนะครับแต่ไว้โอกาสหน้าเรามาตามหาตัวกันใหม่อีกครั้งนะครับ